ครับพี่ครับพี่กบสวัสดีครับ ครับ
กล่าวเปิดงานสักหน่อยครับผม
กลับเปิดงานเลยพี่ ครับ
อ่ะน้องต้น
อ่าสวัสดีครับผมต้นแบงค์เจนนะครับก็ ขอก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะสมาชิกในโครแล้วก็พี่น้องทุกกลุ่มนะครับไบเกอร์แล้วก็พี่น้องที่ชื่นชอบแนวแคมปิ้งแนวธรรมชาติแนวอะไรประมาณนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ผมเองไม่ได้เป็นประธานไปเลยนะครับเป็นแค่คนคอยประสานงานทำนู่นนี่นั่นไอ้แค่นี้เองครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากๆครับที่มาวันนี้ขอบคุณมากครับผมดีครับ
ไบเกอร์ ครับครับ วันนี้นะครับก็ น้องต้นมามอบความสุขให้กับพวกพี่น้องไบเกอร์แล้วก็ พี่น้องแถบแถบเขาขุนพนม
ใช่ที่นี่ที่นี่ก็คือเอ่อ
ใช่ครับ ตรงนี้คือ
อำเภอพรหมคีรีครับอำเภอพรหมคีรี
อำเภอพรหมคีรีครับ
อ่าเขาเรียกว่าเขาขุนพนม นะครับก็จะ
เขาขุนพนม
ตรงนี้ก็คือร้านกาแฟสดถ้ำเขาขุนพนม
ถ้ำเขาขุนพนม
ครับ
เชิญชวนท่องเที่ยวหน่อยจะมีมีลำมีลำห้วยด้วยเนี่ยผ่านตัดผ่าน
ครับก็คือ ใช่ครับใช่ครับก็คือจะอยู่ติดกับวัดเขาขุนพนมครับผมแล้วก็พื้นที่บริเวณนี้ก็คือจะมีลานแคมปิ้งนะครับแล้วก็มีลำห้วยลำธาร
จากเมือง
เล่นน้ำจากเมืองใช้เวลาประมาณ
เดินทางกี่นาทีประมาณ ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ยี่สิบนาทียี่สิบนาที
อ่าไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ครับจากสนามบินสิบนาทีนะครับจากสนามบินสิบนาทีจากในเมืองประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกินครับแต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ประมาณสิบสิบนาทีสิบห้านาที
ขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวที่นี่ด้วยกันมานครอย่าลืมมาที่นี่นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ พอแล้ว
อ่ามามาย่าโอ้ย โอเคพี่ ครับ
เออ
พี่ชาติเป็นไงมั่งบรรยากาศ
ครับงานนี้ก็สนุกมากนะครับดนตรีก็เพราะ
อืม
เอ่อก็ขอเชิญพี่น้องชาวไบเกอร์นะครับ มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ที่อะไรนะร้านกาแฟ ถ้ำเขาขุนนมนะครับ
ตั้ม อ๋อ
เรียนเชิญครับ
อ๋อ เห็นเห็นว่าเต้นมาแล้ววันเที่ยงเนาะ เล่นหมุกมั่งเลยเอออย่าเขาอย่าเขาเล่มันออกต่างการมั้งตลกมั่งอย่า
เออ เออ
อืมโอเค
มาตอนนี้เอาไหมเอาไหมเอาไม่
เอาไหมล่ะเดี๋ยวให้พี่จูเล่นเหลือง
ไม่น้องเอก
นะ
ลูกพี่จริงจังทุกเรื่อง
จริงจังทุกเรื่องเออใช่ใช่จริงจังจริง
จริงจังทุกเรื่อง
ที่เนโครหน่อยครับสัมภาษณ์ว่าที่เนโคร
ใครอะใครอะว่าที่ในครู พี่ชาร์จเหรอ เดี๋ยวเกเข้าแล้วอ่ะ
นี่ครับเต็มตัวเต็มระบบ
เออเต็มระบบแล้วนี่ใช่ไหม
เลยหลายทิปเลยนี่นับทิปไปจังเร็วนี่
ฮะ
เฮ้ยอย่างเร็ว
มาออกทิป
ให้ลมในฟ้าได้ฟัง ขอบคุณครับ ว่าฉันยัง คิดถึงเธอมากแค่ไหน
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna.
All the tension in the world today, all the little girls filling up the world today. With the good comes the bad, the bad comes the good, but I'ma live my life like I should. Now all the critics wanna hit it, the shit can't have it. Yeah. Why you wanna hate me? Cause hey, there's all the problems you've been seeing lately.
I know why now. I know why. Now I know why you wanna hate me. Now I know why you wanna hate me. Now I know why you wanna hate me. 'Cause hate is all the world I see to see lately. Yeah. Hate is all the world I see to see lately. Hate is all the world I see to see lately.
จะถามว่าพี่รถอะไรเนี่ยโอ้โหพี่รถแนวอะไรเนี่ยพี่ อันนี้หมดไปกี่บาทพี่
แนวเรียกว่าแนวโบโซโซกุ แนวโบโซโซกุ นะสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นเป็นเป็นตัวรถเป็น
อ๋ออันนี้เรื่องจริงเหรอ อ๋อ
ยามาฮ่า เอ็ก เจ เจ็ดห้าศูนย์
อ๋อ
นะยามาฮ่า เอ็ก เจ เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็มา modify ใหม่หมด
อันนี้อะไรพี่หนวดเหรอ นี่คืออะไรครับฮะ
หนวด ปกติจะมีธงของเขาอยู่
อ๋อ มีธงใช่ไหม
อ่าจะจะมีธงธงของญี่ปุ่นแล้วก็ธงเป็นธงทีมของดวงอาทิตย์ของญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> ธงทีมญี่ปุ่น
อันนี้พี่ออกแบบเองเหรอพี่
ก็ทำตามแนวของ ญี่ปุ่นเขา
อ๋อ
อ่าแบบโบโซโซกุเป็นสไตล์ของเขาโดยเฉพาะ
รถญี่ปุ่นเนี่ย
เอกลักษณ์ก็ต้อง ท้ายสูงอย่างนี้
อ๋อ
เอกลักษณ์ของเขาแล้วก็มี โม่งข้างหน้า เกิดสูง
โอ้ข้างหน้านะ
เอกลักษณ์สไตล์ของโบโซโซกุเขา
เออ รถไม่เหมือนใครเลยนะพี่นะ
ภาคใต้คันแรก
โอ้
ภาคใต้ของพี่เป็นคันแรกเลย
กี่ซีซีพี่คันนี้
เจ็ดร้อยห้าสิบ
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 อันนี้คือท่อใช่ไหมพี่
<laughs> แปลแปล
อ๋อแต่อยู่ข้างหลังอ๋อ
แปล แปลดนตรี
สุดยอดจริงคันนี้ อ๋อนี่ภาษาอะไรเนี่ยภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นนะพี่
ภาษาญี่ปุ่นครับภาษาญี่ปุ่น
อ่านว่าอะไรพี่
โบโซโซกุ
อ๋อนึกว่าฉันลึกเธอญี่ปุ่นเว้ย
โบโซโซกุ
เออไม่ได้กินส้มตำมานานแล้วคิดถึงส้มตำของพี่ยังแต่ก็ปิดแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วปิดแล้วก็ตัวนี้
ปิดมากี่วันพี่
โอ้ยปิดไปสองปีแล้ว
อ๋อจริงเหรออ๋อสองปีแล้วเหรอ
เรา เรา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 เองมันเข้าไปสองปีแล้ว
อ๋อ นั่นแหละผมว่าแล้วต้องขายดีมากของพี่
ขาย
เออฮะ
ขายนี้จะต้องปิดเลย
ปิดเลยใช่ไหม
ปิดเลย
แล้วตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่พี่ตอนนี้
ทำ car care อย่างเดียว
ฮะ
ทำ car care
กาเค อ๋อ ไอไอไอแคนี่ก็คืออยู่บนหัวใช่ไหมพี่อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้เล่นตลกครับอืม เนี่ยไม่ได้เจอกันนานผม
เดี๋ยว
ดีใจมากนะ
ว่าง ว่างว่างออกทริปก็ดีนะ
นะเออเนี่ยเดี๋ยวรอสมาชิกครับ
ยังอยู่นะรถยังอยู่นะ
รถผมปล่อยขายแล้วพี่เพราะว่ามันยังไงว่ามันผมไม่ได้เวลามันดูแลมันเนี่ยพี่นั่นแหละดูแลมันก็ถือว่า
เอามาครับหมดแล้ว
เออปล่อยเขาไปอยู่ที่ดีผมก็คิดถึงพี่โอ้แต่พี่พูดอย่างนี้ผมมันคนอกหักเลยนะเออนี่สุดยอดเลย
ก็ก็ก็พี่ไม่ปล่อยพี่ก่อนพี่ทำ ก็ก่อนทำปีละ สองปีเปลี่ยนสไตล์ครั้งหนึ่งสองปีเปลี่ยนสไตล์ครั้งหนึ่ง
อ๋อสองปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
อ่าสองปีสไตล์แล้วก็น่าน่าจะมาหยุดอยู่ตรงนี้แล้วแหละ
อ๋อ อ๋อหยุดแล้วนะ
ก็ไม่มีแรงขี่แล้ว
เพราะว่าหมดหลายบาทแล้ว
<laughs> หมดไปเยอะแล้ว
หมดหมดไปกี่บาทพี่คันนี้
ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่ก็นี่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะ
โอ้สี่ห้าหมื่นก็ใช้ได้อยู่นะอ๋อ
สี่ อยู่ประมาณประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
จากเมื่อก่อนสีเดิมสีอะไรพี่
สีดำสีดำ
สีดำ
ดำ
ตอนนี้เป็น สีแดงขาว ทำเป็นเหมือนพระอาทิตย์อุทัยของประเทศญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเขาเออของญี่ปุ่น
อ๋อชื่ออะไรนะมูตุโกะ
โบโซโซกุ
ฮะ
โบโซโซกุ
โบโซตุโกะ
ใช่
โอ้เรียกยากมากเลยนะ
โบโซโซกุ
โอ้
มันมันมันเป็นตำนานของรถของญี่ปุ่นที่นักบิดเขาใช้
โอเค
อ่าเสียงเป็นดนตรี
อ๋อครับพี่ได้ได้อ๋อได้ได้
เออใช้เสียงเป็นดนตรี แต่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เขาเขาใช้ซีซีต่ำกว่านี้เออของพี่ซีซีสูงหน่อยแล้วก็เสียงมันไม่ได้อยู่เออเสียงเสียงมันไม่ได้
อืม ครับพี่ได้ได้ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากพี่
โอเคครับผม
ที่ใช้บริการนะครับ
ครับขอบคุณคร
บริการนะ
ั บ
อาบอบนวดของผมเฮ้ยไม่ใช่เราเล่นมิมี่โอ้ โอเคบายบาย
ไม่ได้กดอัดทีครับ
เอาชิบหาย <laughs>
เอาใหม่ครับพูดใหม่
ชื่อเพลงค่ะ
เพลง
เพลงนะครับ
พิงกี้ค่ะ
คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณแม่อ้อนค่ะ
ครับแม่อีกท่านครับชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อก้อยค่ะ
ครับผม
บรรยากาศสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกไหม อะไรนะ
bye bye หน่อยน้อง bye bye
สนุกไหมอ่ะสนุกไหม
สนุกค่ะ
โอเค bye bye หน่อยน้อง bye bye หน่อย bye bye นะครับ
อ่า
อะไรครับพี่
จัดการที่แต่น้องเอกพี่ไม่ใช่นู้พี่เมียพี่ดาตายเลย
เออนี่คนรัก
ได้เลยคนรักเมีย
น้อง อะไรนะ
เขาบอกว่าเขาจะควักโอย
อ๋อได้
ควักอะไรแล้วอ่ะ
ควัก
ควักควักกระเป๋าตังค์
อ่ากระเป๋าตังค์อยู่ด้านนี้ แต่น้องควักตรงนี้
ไม่นี่พี่เขาควักกระเป๋า
ควักผิดที่
ควักตรงไหนอ่ะควักตรงควักตรงไหน
ควักตรงนี้พี่ควักตรงนี้ อันนี้พี่ อันนี้ควักตรงนั้นเลย
น้องอีกควักแล้วไอ้ย่า
เออ
ไม่บอก
เออ